โอ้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 ช่วยเธอได้ไหมโอ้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 มันถูกใจโอ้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 ทนไม่ไหวแพ้ใจในความน่ารัก แม้เธอนั้นเพียงวันเดียว อยากอยู่ในใกล้ชิดวันเดียว อยากเป็นคนสำคัญของเธอแค่สักวันมันก็สุขหัวใจมากกว่าอะไรแล้วก็เธอน่ารักจริงๆก็เธอน่ารักจริงๆขนาดว่ามีแฟนแล้วก็ยังห้ามใจไว้ไม่อยู่ก็เธอน่ารักจริงๆทำเอาใจเพ้อไม่หยุดตัวมันแทบสุดลงถึงกันแค่เธอยังไม่กันก็เธอน่ารักจริงๆเธอน่ารักจริงๆขนาดว่ามีแฟนแล้ว ก็เธอน่ารักจริงๆทำเอาใจเพ้อไม่หยุดตัวมันแทบสุดลงถึงกันแค่เธอยังไม่กัน โอ้ ใจเราของฉันได้ยังไงลอยลอยไปอยู่กับเธอ ใจเราของฉันได้ยังไงลอยลอยไปอยู่กับเธอท่าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่ถูกหัวใจฉันกับที่เธอยิ้มไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สนว่าเป็นไม่ทันได้ไปขับขี่ควบคุมอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ยังไม่หาย ใจเราของฉันได้ยังไงลอยลอยไปอยู่ ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมกลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงนั้นให้เธออยู่แล้วไป ที่อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันก็คง ไม่ได้เกิด ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยว ไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจของแกตามเธอใจฉันก็เลยตามใจไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจของแกตามเธอใจฉันก็เลยตามใจ ยกมือสูงๆให้ดูหน่อย ใจกลับมาที่เก่าก็ยังกลัวกลัวแปลกๆที่ไม่กลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหม ถ้าเธอไม่ยอมให้ไป หรือไม่กลับมาไม่ได้ก็คงไม่ยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่และฝากให้เธอได้ดู ได้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้กัน ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยว ฝากให้เธอได้ดู กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้กัน ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยว
เอานานกว่านี้อีก นานกว่านี้อีกนิดนึง
เฮ้ย เวลาร้องเพลงเสร็จอ่ะเขาห้ามเอาไมค์ใกล้ปาก
ทำไม
ไม่งั้นเสียงมันจะ
โอ้ทำไมมันไม่ไหวจริงพี่
คือจะบอกว่า
มันไม่ไหวจริงพี่
เป็นนักร้องมา 7-8 ปีเต้นมาตลอดเฮ้ย วันนี้เหนื่อยนะ ทำไมอ่ะเต้นมาตั้งนานไขข้อเริ่มปวดนั่น หรือจะเป็นเพราะว่ามีพี่แอมพี่โบพี่กี้ ฮะ
เอาไม่เกี่ยวนะ เอาโบนกนี่อยากจะบอกว่าแก่นะจ๊ะไม่ใช่หวัด
ไม่ได้พูด
ว่าเราติดต่อกันได้ยังไงดูเลย
ติดต่อไม่ได้ครับพี่
ครับผม
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อน
ปวดจริงๆ
อยากจะบอกว่าได้ยินเสียงตอนช่วงระหว่างร้องอยู่ได้ยินเสียง
เสียงกัน
ถูก
กันเนี่ยทุกทีพี่ได้ยินมาเลย
ไม่ จริง ไม่อยากจะบอกว่าการเนี่ยเป็นนักร้องที่อยู่บนเวทีนี้และอายุน้อยที่สุดแต่แกที่หอบดังมากหอบดังกว่าพวกเราสองคนอีก
ครับ
พี่เข้าใจว่าแกเล่นท่าล่างอยู่บีบอยเมื่อกี้ตอนจบ
นี่แต่อันเนี้ยยังไม่มาตอนซ้อมเมื่อกี้มียาดมหล่นอยู่สองอันสีเขียวกับ
นี่ของ
สีน้ำเงินคิดว่าของใคร
พี่ออฟครับของพี่ออฟ
ครับผม
ครับ
อ้าว
อยากจะบอกว่า
ครับ
concert ในครั้งนี้เป็นอะไรที่สนุกมากนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
concert ที่ จ้า นี่เขาเรียกว่าคุ้มค่าจริงๆ
แม่คุณแม่ขนุนนะ
แบบว่าเสียงนี่แบบว่าแปดหลอดมาก
สุดยอด
ใช่
อุ้ยคุ้มมากกับการมาดูบัตรฟรีจริงๆ
ใช่ โอ้โห พี่ออฟครับ
อ้าวเขา
ไม่
มาแล้วก็เต็มที่นะ
เต็มที่เต็มที่
อ๋อเต็มที่ เขาเรียกว่าโอเคเงินไม่จ่ายแต่กูเสพเต็มที่จริงๆ
ไม่ เขารู้หน้าที่ไหนๆก็ไม่ต้องเสียทุนทรัพย์แล้วก็ช่วยมันหน่อยละกัน
ครับ
เป็นไงครับ
ครับ
ปกติแล้วอยากจะบอกว่า concert นี่ไม่เคยมีโอกาสได้มาดูวันรันทรูนะฮะ และยิ่งแบบฟรีแบบนี้ด้วยเนี่ย
เยี่ยม
ก็ช่วยกันส่งเสียงร้องแล้วก็กรี๊ดกันเต็มที่นะฮะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
ชวนคุยไปเรื่อยเพราะต่อไปเป็นช่วงของเรายังหอบอยู่
เยี่ยม จริงๆเราต้องนำเข้าออฟสักระยะหนึงแล้วแต่ว่าเรายืนใกล้ๆเราได้ยินเสียง นิดหนึ่งแต่ตอนนี้เราคิดว่าออฟน่าจะพร้อมแล้ว
ชอบมากครับ
ใช่
นี่
ทิชชู่ติดเหรอ
ไม่
อ๋อ
จะบอกว่า เจ๋งอ่ะ
เขาเป็นคนที่
ทำไม
ห่วงทุกอย่างบนใบหน้านะครับพี่ออฟเนี่ยนะครับผม
ไม่ ไอเรื่องที่ช่วยอีกเรื่องแต่เต้นขนาดเนี้ยหัวพังหัวพังหัวยังอยู่เลย
นี่ ไอซ์กับน้องกันครับพี่อ๊อฟจะบอกว่าก่อนที่พี่อ๊อฟจะมาร้องในช่วงของตัวเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
อัดสเปรย์ไปมันครึ่งกระป๋องครับ แล้วคือห่วงมากมีหลายๆคนพี่ๆทีมงานของ concert ในครั้งนี้เนี่ยนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นนกหงส์หยกเหรอวะเดี๋ยวก็มองกระจกตลอดเวลาแล้วพอมองเห็นปอยนิดนึงแลบออกมาปุ๊บแล้วก็พี่แอลจ๋า ผมตรงนี้มันนิดนึง
ออฟมองกระจกตลอดเวลาแต่พี่เห็นกันเดินหากระจกถูกระจกตลอดเวลา
เราก็เป็นแค่คนถูกกระจกไงครับ
เพราะว่ามันจะได้ชัดๆใช่
พอแล้ว
ครับ
ครับผม
ไปพักกันได้แล้ว
อ่ะ
เยี่ยมผมว่าออฟน่าจะพร้อมร้อง
ล่ะ
ใช่ครับ
เพลงแล้วนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะอยากฟังพลังเสียง
ทุกคนรอคอยแน่นอน
ใช่
ถ้าออฟปองศักดิ์ร้องเพลงแล้วทุกคนไม่ขนลุก ice ศรัณยูยอมให้ดึงขนหน้าแข้งสัก
อ่ะ
จริงๆ
ถ้างั้นขอยกไปที่นี้กับพี่อ๊อฟปองศักดิ์ครับ
ขอบคุณน้องกันกับพี่ ice ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงออฟนะครับผมช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะฮะเพลงต่อไปนี้ครับ